บ้านจะนอนแล้วเหรอ ปิดประตูแล้ว
ข้างในอะล็อกข้างในปะ
วันที่สอง นะชายหาด
สี่ห้องนะ
อันนี้มีปูเรากินไปแล้วอะ
ห้าตัว
ห้าตัวโลนั่น3 ตัวโล3 ตัวโล
บ้านเลยอะ
แต่มันความสดไงฮะอันนี้สดกว่าแต่เมื่อกี้พี่เอฟเอาปู เอากุ้งไปนะครับมีรั้วนะครับรั้วใครรั้วมันนะครับเดินเปิดประตูเข้ามาก็เจอนี่ มีระบบน้ำนี่นะครับมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้ามองไปก็สนามหญ้านะครับแล้วก็เจอนู่นเลยนะฮะทะเลเรามองไปก็เจอสระว่ายน้ำนะครับวิวนี่เลย วิวสระว่ายน้ำ ประตูเปิดได้นะครับ เปิดห้องนอนมาฟื้บวิวสระว่ายน้ำมองไปวิวต้นตาล ขอบหน้าบ้านนะครับเห็นไหมมีรั้ว ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
เดี๋ยวหนาวไหม
เร็ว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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Hgonkai Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ชะอำนะคะชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะวันนี้มาเที่ยวกันนะคะก็จะรีวิวห้องให้ทุกคนได้ ดูนะคะเป็นที่พักเปิดใหม่ที่จองกันมาในเพจนะคะแล้วก็เราลองอยู่กันมา3 วัน 2 คืน ก็โอเคอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาดูสถานที่ที่พักของเขานะคะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะทุกคนเข้ามาก็เป็นห้องโถงนะคะเขาจะมี1ห้องโถง แล้วก็1ห้องนอนก็ห้องโถงก็มีเป็นโซฟาค่ะแล้วก็โซนนี้ก็เป็นทีวี เนี่ยค่ะ ทีวีก็เป็นห้องครัวอยู่ติดกันเลยในห้องโถงก็ค่อนข้างโอเคสวยอยู่เป็นห้องพักเปิดใหม่เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้คือ <laughs> สภาพที่เรา ตอนนี้จะเช็คเอาท์ละ ก็มี2เตียงพักกันได้4คนนอนได้4คนนะคะแล้วก็ โซนนี้ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าในก็เป็นห้องน้ำ ก็ สวยอยู่โอเคเลยค่ะ ก็ที่นี่เขาก็มีไดร์เป่าผมให้เรานะคะ ในห้องนอนก็มีเป็นทีวี แล้วก็มีเครื่องครัวให้ครบมากๆเลยนะคะ มี ตู้เย็นหม้อหุงข้าว พวกกระทะแก้วถ้วยจานอะไรอย่างนี้มีครบเลย ก็ที่นี่พนักงานบริการดีมากค่ะทุกคน แล้วก็ราคาที่เรามาพักอยู่ที่คืนละ 4,000 บาท
ใกล้ตลาดหาซื้อของทะเลง่าย่
ใช
ใช่มี2ตลาด3ตลาดคืออยู่ตรงนี้แล้วก็จะซื้อของก็มีเซเว่นครบ
ใช่ค่ะ
มีเซเว่น2เซเว่น แล้วก็
แล้วก็ ใกล้ใกล้หัวหินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เดินทางไปซื้อของสดง่ายๆ
ที่
มีสะพานขึ้นปลาใช่
สะพานปูชัก
สะพานปูชักแล้วก็ตลาด ชะอำ
ตลาดสดเทศบาลชะอำของถูกนะคะทุกคน
เดินทางก็อย่างละ8กิโลกับ12กิโล
ใช่ค่ะ ถ้าจากตรงนี้ไปหัวหินก็ประมาณ 25-26 กิโล
อือฮึ
โอเค ก็แนะนำให้ทุกคนมานะคะนี่ไม่ได้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้เรานะคะอันนี้เรารีวิวให้เขาเอง
คือบ้านเปิดมาก็มีสระใช่ไหม นี่สระว่ายน้ำ สนามหญ้าแล้วก็
มีเตาปิ้งย่าง
มีเตาปิ้งย่างให้มีกระติกให้แล้วก็ไปนู่น เดินนิดเดียวก็ถึงทะเลแล้ว
เราจองมาในเพจชื่อลาภรยาวิลล่า
อือฮึ
บีชรีสอร์ท
ไปวันนี้เราก็ได้เวลาแล้ว
ก็ไปค้นๆดูแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย